สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนะคะเซลล์มัชริยะนะคะ วันนี้น้องมัดจะพามาพบกับ New Xpander สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องมัดจะมีโปรอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง แล้วเจ้าตัว Xpander คันนี้ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับโลโก้ Xpander นะคะ สีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์นะคะ พร้อมด้วยสเกิร์ตพร้อมไฟ daylight นะคะ ตัวนี้จะมาตัดกับแถบสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ two-tone ตัดสีดำสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้ให้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะออกแบบใหม่มาพร้อมด้วยนะคะ ระบบ multifunction นะคะ และระบบ cruise control นะคะ จอมาพร้อมกับจอนะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ ด้านหลังติดตั้งสเกิร์ตแบบปลายท่อเหลี่ยม พิเศษสุดด้วยฝาท้ายไฟฟ้า ยิ่งไปกว่านั้นเราแถมแบบสามารถใช้เท้าเตะได้ด้วยค่ะ โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สี่สิบแปด งวด โปรโมชั่นพิเศษที่มิตซูรุ่งเจริญบางนาตราดกม ยี่สิบหก ข้อเสนอพิเศษของแถมแบบจุใจ ไม่มีที่ไหนให้ได้มากเท่าที่เรา พบกับโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่เพจมิตซู เอ็ม อาร์ ซี ป้ายแดงโปรแรงกม ยี่สิบหก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ